สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวดูนาฬิกากันนะว่าวันที่เท่าไหร่จะได้รู้ว่าวันเดือนปีอะไร คือวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้ก็จะมาถามความรู้สึกของน้องสองสองท่านนี้ เพราะว่าน้องไม่เคยเล่นแล้วก็เดินเข้ามาที่สนามนะครับว่าอ่างั้นถามเลยครับน้องชื่ออะไรบ้างครับ ทั้งสองคน
อ่าชื่อเต้นะครับ
ครับ
ค่ะหนูชื่อเมย์ค่ะ
ครับ แล้ววันนี้คุณเต้กับคุณเมย์นี่มาเจอสนามเราได้ไงครับ
อ่าก็คิดว่าอยากเล่นบีบีกันนะครับก็เลย search เข้าไปใน Google เลยแล้วคือที่นี่ขึ้นเป็นที่แรกเลยครับที่เขาบอกว่ามีที่เล่นกัน
อืม
ก็จริงๆก็กังวลอยู่ค่ะว่าจะมีทีมไหมเพราะเคยเข้าใจมาตลอดว่าแบบต้องฟอร์มทีมมาก่อนถึงจะมีที่เล่นอย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่าตัดสินใจดุ่มๆมาค่ะ
และ อืม ครับครับ ก็ถือว่าถือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะพอเปิดใจที่ที่เราจะมาแล้วเนี่ย คือมาเจออะไรข้างหน้าก็ค่อยมายังไงมันก็สนุกใช่ไหมครับ แล้วเอ่อจากการเล่นผ่านไปเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าลักษณะการเล่นเกม บี บี เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเป็นเกมที่สนุกมากเลยครับและไม่ต้องใช้การทำงานร่วมกันเป็นทีมสูงค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ
อ่าฮะ
ค่ะถ้าถ้าในส่วนของเมย์ก็รู้สึกว่าได้ฝึกทักษะค่ะอย่างแรกคือการมองเห็น
อ่าฮะ
<laughs> ต้องหัดสังเกตอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็ต้องแบบมีความเป็นทีมเนาะแล้วก็กะว่าถ้ามาเล่นบ่อยๆก็น่าจะแบบฟอร์มทีมกับพี่ๆได้เราจะเล่นได้เก่งกว่านี้แต่ว่าก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะคะ
ใช่ ครับ
ก็โดนยิงมาหลายสองนัดแล้วก็ยังรู้สึกว่าได้ค่ะไม่เจ็บมากอ่าผู้หญิงก็เล่นได้ค่ะ
พอได้ใช่ไหมครับ นี่ อ่านี่เป็นบางทีเจ็บหรือไม่เจ็บก็อยู่ที่หลาย ๆ อย่างก็คือหนึ่งก็คือสนามเราก็จะจำกัดความเร็วปืนสองก็คือมีชุดให้ใส่เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ชุดไว้ก่อนเพราะว่าบางคนคิดว่าจะร้อนเนี่ยแต่ว่าใส่ชุดหมีของทางสนามเนี่ยน้องก็ยังสามารถแบบว่าบางจังหวะเนี่ยเราอาจจะแบบหลบด้วยการกลิ้งคาอะไรประมาณนี้มันมันมีหลาย ๆอย่างนะครับฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่นี่ก็มีได้ไปกิ้งบนเนินเหมือนกัน
อ๋อฮะฮะ
<laughs> นั่นเหมือนในหนัง
ครับแล้วถ้าเกิดให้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 บอกถึงความสนุกในในในแบบ บี บี เนี่ยเอ่อจากกิจกรรมแบบอื่นเนี่ยเอ่อจะจะบอกเพื่อนยังไงบ้างครับ
อืมที่เรากิจกรรม adventure ใช่ไหมคะอื่นๆที่เคยทำมาก็จริงๆเป็นคนที่ชอบกิจกรรม
อ่าฮะใช่ฮะใช่ฮะ
adventure ไม่ค่อยชอบการเดินห้างชอบมาเล่นอย่างนี้ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดแบบก็อยู่ติดอันดับ top สามนะที่ชอบรู้สึกว่าได้ยิงปืนจริงๆ
อืม ครับ
ปืนจริงๆไม่ใช่แบบว่าปืนปลอมๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เล่นเป็นทีมรู้สึกว่าแบบว่าได้ฝึกการสื่อสารการสังเกตแล้วก็มันน่าจะแบบมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันด้วยในการแบบรู้จักทำงานกันเป็นทีมการสังเกตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันเล่นแล้วได้ประโยชน์เยอะก็เดี๋ยวมาเล่นอีกเนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะได้ได้ได้มี รู้สึกว่ารู้สึกไหมว่ามันแบบมีลักษณะของการคล้ายๆแบบการเอาตัวรอดในในในชีวิตจริงบ้างในในบางจังหวะอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับว่าเราจะต้องคอยหลบหลีกไม่ให้ให้ให้พ้นสายตาจากฝั่งตรงข้ามฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็หนูก็คอยระวังตลอดอะค่ะแต่ว่าคนเราก็จะแอบอยู่แค่หลังกำแพงไม่ได้ก็ต้องคอยมีจังหวะที่แบบออกมาอย่างเงี้ยหรือว่าบางจังหวะที่แบบหนูประจันหน้ากับเขาหนูรู้ว่าหนูอ่อนกว่าแต่ว่าหนูก็สู้
ฮะ อ่า อ่า
ก็อย่างว่ารอจังหวะแบบเอ๊ะเราขึ้นบนเราลงล่างแล้วเราหมุนไปดีให้เขาหลอกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า มันได้เอาตัวรอดเหมือนที่พี่พูดจริงๆแล้วก็มันสนุกมากในมุมหนูนะเธออะสนุกไหม
อ่าฮะ
คำถามอะไรนะ <laughs> โดนยิงทุกเล่นทุกครั้งที่เล่นเลย
อันนี้โดนยิงง่ายมากอันนี้โดนยิงตลอด
อ๋อไม่ก็ก็คือหนึ่งก็คือมันเป็นเกมอะใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ใช่
มันโดนปุ๊บโดนนัดเดียวเราก็ออกเดี๋ยวเกมหน้าเล่นใหม่เราก็ไม่ต้องซีเรียสกับการหลบอะไรมากแต่ว่าถ้าเกิดเล่นไปบ่อยๆเราไม่อยากโดนยิงเราก็อาจจะค่อยๆแบบโผล่ทีละเล็กทีละน้อยอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ครับผม อืม
อันนี้
ครับ
ฝาก ชวนเพื่อนๆที่ที่คิดว่าเอ๊ะจะมาเล่นดีไหมเนี่ยไอ้บีบีเนี่ยมันเจ็บหรือเปล่าหรือว่าต้องมาคนเดียวหรือแบบมาหลายคนเนี่ยฝากน้องชวนเชิญชวนหน่อยครับ
ก็ถ้าใครที่ชอบเล่นอ่า
Adventure
เกอ่ากีฬาประเภท adventure นะครับหรือเป็นพวกที่ชอบปืนหรือ ชอบเล่นเกมยิงปืนอะไรก็ได้ลองมาเล่น ของจริงดีกว่าเล่นแค่แบบผ่านในจอครับการเล่นของจริงมันต่างกันจริงๆยังไงก็ลองมาเล่นและไม่ต้องคิดว่า เอ่อต้องมีเพื่อนหลายคนถึงจะมาเล่นได้คุณเดินเข้ามาคนเดียวคุณก็มีเพื่อนข้างในได้ครับ
โอเค
ใช่ใช่ค่ะพี่พี่ดูแลดีมากสอนตั้งแต่คือหนูไม่เคยจับปืนเลยนี่เป็นครั้งแรกที่เล่นก็พี่เขาก็สอนดูแลดีแล้วก็เข้าใจง่ายหนูรู้สึกว่าแบบต่อให้หนูมาคนเดียวแบบเพื่อนไม่ได้มาด้วยหนูก็กล้าเข้ามาเล่นคนเดียวอ่ะก็ฝากผู้หญิงนะคะคิดว่าผู้หญิงอ่ะอาจจะยังไม่ค่อยเปิดใจแต่จริงๆมันเป็นกีฬาที่ผู้ผู้หญิงกับผู้ชายเล่นด้วยกันได้ค่ะมันสนุกมากมันไม่ได้มีการแบ่งแยกว่าเพศหญิงแบบจะเล่นสู้ไม่ได้ก็ไม่นะคะหนูก็โดนยิงน้อยกว่า <laughs> ประมาณนั้นค่ะลองมาเล่นดูนะคะสนุกหนูชอบ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ